เโอ้โห
เร็วเร็วรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้าน
Blood moon โอ้ยโอ้ย
โคตรแรงโคตรแรง
จะมาเรียอยู่รอยร้อยวันอีพีเยอะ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  เอาไปครับอีพีหนึ่งเริ่ม
ไปไหน
เอ่อไปไหนไปไหนดีไปขึ้นบนไหมขึ้นบนไหม
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ขึ้นบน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 มาขึ้นบนมา
แม่งโลกโคตรสวยอ่ะ
เอออันนี้ไหมครับหนึ่งจุดสิบแปดนะอันนี้ไหมครับหนึ่งจุดสิบแปดนะ
นี่อันนี้เล่นแบบ add-on อะไรวะเนี่ย
เออนี่ add-on แบบซอมบี้ประมาณนี้
บี้อ่ะอุ้ยสร้างบ้านนู้นไหม
เฮ้ยคือโคตรสวยเลย
โคตรสวยเลย
นี่
มีแมวป่าด้วยปะ
insert แบบ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ่ายหน้าปกคลิปได้เลยนะ นี่ สวยจัด เออสบายอย่างดีวะเนี่ย
ตรงนั้นอะตรงตรงที่บอกอะ
ข้างข้างข้างบนน่ะ
ตรงที่บอกอะ
ตรงไหน
ตรงตรงที่บอกที่บอกสวยๆตรงนั้นแหละ
อ๋อ
ปีใครวะเนี่ย
เออ
ที่มีแตงแตงโม
ขี้เกียจตัดต้นไม้
แตงโม
เออหาหา อันนี้แล้วก็เล่นแบบชีวิต hardcore นะ ไม่ใช่แบบ hardcore นะอันนี้ก็ hardcore
เอาเฮ้ยแล้วมึงจะบังทำไมวะแม่ง เก็บ
เออลัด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 ช็อตลัดช็อต เออ
หลัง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 
เออ เฮ้ยโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่ไง อย่างสวยแบบ skin แบบ กินซอมบี้นะนี่ก็ อันนี้ก็ชาวไร่นะชาวชาวไร่แบบซอมบี้นะ
ตีหลังหลังหลัง
เอ้ยไม่รู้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 โอ้โห เยอะจริงเลย
ขึ้นมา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 
อยู่ไหนขึ้นไหนอยู่ไหนขึ้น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 ไหน
บนนี้บนนี้บนนี้ บนนี้บนนี้
ขึ้นมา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 
ขึ้นมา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 ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
นี
ไปดิห่ลังหลัง หลังหลังหลัง
เอ้ยล้างล้างล้างนี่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 ก่อนนี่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 ก่อน
เต็มเต็ม
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเต็ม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 
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ยังเยอะเกิน ขอโคโคก็บินก่อน
เฮ้ยออกออกออกมาออกมาเอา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 โอ้ยโอ้ยเรื่องละ
ตรงนั้นหน่อย
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
ที่ มันเต็ม
เฮีย
นี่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  คือคือนี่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 
ขึ้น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 อ่ะ
คือนี่คือนี่คือนี่ เยอะเกินเยอะเกิน
โห
ได้ตัดได้ตัดต้นไม้มายังนะ
ยังไม่ได้ตัดเลย นี่ แอคกับซอมบี้
เฮ้ยครับ ครับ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 ของก่อนครับของก่อนครับของก่อน นี่ครับครับโลไม้ด้วยครับโลไม้ด้วย
ขุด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 ไม้นี่ก็ได้
เอาแล้วเราจะอยู่ไงอะต้นไม้ก็หายดิ
ขุดขุดบล็อกเดียวขุดบล็อกเดียวเอาไม้กันนะ เออมันโล่ไม้ได้ปะนี่
ได้ได้
เออแล้วก็ผมลืมบอกอันหนึ่งก็คือผมลง add แบบแบบโล่เลยนะ เออ สวยจัดเลย เฮ้ย ซอมบี้มันเสียงดังเลยวะ ฝากดิ เออนี่ไงโล่ไม้มันต้องใช้ไม้อีก เรื่องมากจริงเลยวะ โอ้ยซอมบี้ตาเหลืองได้เป็นไง
บีไม่แบ่งฟันวะ
เออซอมบี้ไม่แปรงฟัน
เอาไงเดียตอนนี้คือแบบแหลก
เออตอนแรก
จัดการไหม
การเราจะไม่ตายเลยนี่แบบอยู่อยู่ข้างบนจัดการเลยไหม เราที่สูงได้เปรียบไง เกิดก่อนได้เปรียบ
เออตีตีมันตี มาดิซอมบี้โง่ โคตรเยอะ
ซอมบี้โง่ซอมบี้โง่ ไม่ได้เลยอ่ะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วมาดิ ถึกจังวะ
ซอมบี้หัว skeleton ซอมบี้หัว skeleton
เฮ้ยเหลือแต่หัว
เอ้ยวัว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 ตีไม่ถึง
แล้วมันเอาหัวเพื่อนมาใส่ทำไมวะเนี่ย
มันเยอะเกิน
มันเนาะ มามามา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโคตรแรงโคตรแรง
โอ้ยจะตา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 ย
โอ้ยโคตรแรงโคตรแรง แรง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  แรงแรงแรง ตาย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 
ตายจะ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 ตาย
ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว ไหนเนี่ย
นี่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 คือคือคือหัวใจคือหัวใจ คือหัวใจคือหัวใจ
กินกินหาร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  เมาเมาเมา
ไอ้มีไหมมีเออแตงโมอยู่แตงโมอยู่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเป็น
เกาะ
เยอะจัง
เอาไหมเอาไป
เอ้ยหลัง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 
เฮ้ยอะเยอะ
หลัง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 
ไม่โคตรเยอะ
หนีหนีหนีอันนี้สู้ไม่ได้หนีสู้ไม่ได้หนีสู้ไม่ได้
ตัดอ้อยกัน เฮ้ยโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรงหนีหนีดีว่ารออะไร ไม่ต้องสร้างไม่ระบ้านอะ
หนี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  หนีอย่างเดียวบอกเลยหนีอย่างเดียว
ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่มามามา โอ้ยเป็นน้ำอีกเอาไงดีวะ
โคตรเยอะโคตรเยอะแรงเยอะโคตรเยอะเยอะจัด
ข้างข้างหน้าอะไรอะ
นี่ตอนเช้าแล้วเนี่ยเฮ้ย
ข้างหน้าเป็นเกาะ
ไหน
น่ะ เฮ้ยเป็นอันใหม่ใช่ไหม ไปเลยวะวะวาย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 
เออใช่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  บ๊ายบายนะที่นี่มีแต่ซอมบี้
วู เกือบตายเหลือครึ่งหัวใจ
แม่งเอ้ยโคตรแรง เอาหมวกไม่ใช่หมวกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้มาแล้วไม่มีเหรอ
เอา
ไม่มี
เอาไม่ไม่มีใครใครเก็บหมวกเลย กินอาหารไหมนะมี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 แตงโมอยู่มีแตงโมอยู่ไหม
กลัว มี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 เนื้อมีเนื้อซอมบี้ซอมบี้โอเค
เอาไม่เอากินแตงโมครับ นี่
โอ้ยเดือดจัด
นี่ โหโคตรโคตรโหดฆ่าแกะก่อน
วันแรกก็เดือดแล้วครับ
ยังยังไม่กลางคืนเลยอ่ะ
เออ กลางคืนปุ๊บ Blood moon ปั๊บอะไรประมาณนี้ โอ้ยอย่างนั้นก็อย่างนั้นก็เกิน
เกิน นี้ได้มาหนึ่งเตียงแล้ว
เฮ้ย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 
ตรงนี้มีหินพวกหินกันไหม
หินนะ
จะมืดแล้วอ่ะเอาไงดีอะ ไม้มีไม้ก็ยังไม่ได้ตัด
ไปแล้ว
รูไม่รูรู
เออลงรูลงรู
รู รูไหนดี
ฆ่าแกะฆ่าแกะโอเค
คนนี้คน
ทางชีวิตทางชีวิต
คนคนคนนี้ไม่รู้กันนะ
โอเคแต่ว่าตอนนี้หาอาหารกันหาอาหารกัน
มีมีอยู่มีอยู่ มีพวกกุ้งพวกแกะอยู่เนี่ยมีมีเนื้อแกะอยู่
ตอนนี้มีเนื้อมีเนื้อ
ตอนนี้ตอนนี้ต้องครับที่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 ขุดหินแล้ว มีไม้ปะ
มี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 
โต๊ะครับไม่ไม่มีใครมาเลย มาแล้ว
นั่นกลัวตายไงกลัวตายไง ตายเดี๋ยวนี้แบบอยู่อยู่ข้างบนจัดการเลยไหม เราที่สูงได้เปรียบ
เข้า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 ระวังหน่อย เข้าระวังหน่อย
เออแบบ
อันนี้ก็ได้ระวังเลย
นี่มามา เออทำ
ไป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 
เดี๋ยวไปขุดหินกัน
เดี๋ยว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 ขุดทางนี้เนี่ย
อะไร
ไปไปเดี๋ยวขุดทางนี้เลย คุณน่ากลัว ซอมบี้มันจะเกิดในบ้านเราไหมเนี่ย
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด เฮ้ยต้องปักไฟต้องปักไฟต้องปักไฟ
ทำ เป็นสลับไหม จะได้ไม่ต้องเกิด
<laughs> เฮ้ยมีแกะมีแกะมีแกะ
อันนี้มีสามอันแล้วแกะเหลือกี่อัน เหลือหนึ่งปะ
เหลือเหลือหนึ่งโอ้โหมันเป็น แกะเอ้ย เอ้ยอันนั้นมันได้เปล่าวะ
ไหนนะ
สีขาวๆอะ แต่ว่าดอกป๊อปปี้เยอะนะ ทำให้สีแดงหมดเลยใช่ไหม
เฮ้ยมันมันมันจะมืดแล้วกลับมาก่อนกลับมาก่อน
คุณดอกป๊อปปี้ไปก่อนนึง ปีปีปี
เอาเราไม่ขุดมาเออเลยอันเลยสามสี่อันเลย
มีถ่านไหมนะ
ไม่มีวะ
เอาไม้นั่นก็ได้
เข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นะ ตัดตัดเออตัดต้นไม้กัน
อันนี้แล้ว ไม่มีที่อุดบ้านนะ
ไม่มีเหรอ
บัตรมูลด้วยโอ้โหเรียบร้อยไงวันแรกไง
ไม่ใช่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 
ใช่
ตรงไหนโห
เร็วเร็วรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้าน
โอ้โหวัดมูล อุ้ย
เข้าบ้านรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้าน รีบครับประตูเลยใครมีไม้ครับประตูเลย ใครมีไม้ครับประตูเลย
นะ
ใครมีไม้ครับครับประตูเข้าประตูกัน
เออใช่ปะ เออไม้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 โอเคเอามาอันนี้กัน
ประตู
ประตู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 เอาไม้นี้ก็ได้
ซอมบี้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 ข้างนอกซอมบี้ข้างนอก
เอ้ย
เร็วครับประตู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 
ครับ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 เอาอะไรมาอุดกันประตูอยู่ไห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 น
เร็ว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 
วาง
อ๋อวางไว้
ขุด
ไม่ต้องขุดก็วางข้างล่างสิ
วาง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 
ไม่รู้อ่ะ
วางไงวะเนี่ย
เออ
โอเค โอ้ย
นี่ไม่อย่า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 เพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินมาอย่าเพิ่งเดินมา
เดี๋ยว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 ประตูไม่ช่วยเลยจำลืมนี่ว่ามันกดประตูได้
มันมีซอมบี้เด็กเหรอวะ เนี่ย
รู้อุด อุดอุดอุดไม่ให้หมดเลย นี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งมันมืดมันมืดอย่าเพิ่งมองเห็น นี่ไงนี่ไงแหลกแหลกแหลก
เออ ไหนมีมีเตาเผาบ่
มี มี
ตกใจเลย
มีมีมีไม้ปะล่ะ
มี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 
เออมาก่อนมาก่อน มาก่อนมาก่อน
เออมานี่มานี่
แต่อย่าเพิ่งใช้ไม้หมดนะเดี๋ยวไม่มีทำเตียง
นี่มีมีมีนี่อยู่เยอะเยอะเยอะ ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เออ
วันนี้หนึ่งอันนั้นก็ได้
อันนี้อันนี้
ผ่านแล้ว
ถ่ายได้ไหมถ่ายได้เฉย
ได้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 
ถ่ายได้
โอ้ยโหแม่งข้างนอกโคตรเยอะ
โอ้ยแล้วถ้าเราตื่นมาทำไงวะนะ
นี่ไงนี่ไง นี่ อ้าวแตก
อ๋อ เฮ้ย
ใครตีใครตีวะ
เฟือตีผิดตีผิดตีผิด
อ๋อหมด
หมด
ยัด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 
ยัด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 
เหลือไผ่วันหนึ่งนะ
ตามป๊อปเป็นสีไป
เหลือเหลือไผ่วันหนึ่ง
เอาขนแกะหาย วางมาแล้ว
มีมี
โอเค
ทำไมวะเนี่ยทำไมวะ ยังไม่ได้เหรอ
มันได้แบบวะ เฮ้ยได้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  อันนะ เฮ้ยได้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 
มีไม้สติ๊กป่ะมีไม้สติ๊กป่ะ
โอ้มีเยอะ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 โอ้โหเยอะมากเยอะมากมีสองอันเยอะมาก
อ๋อ เห็นได้เลย
หมดแล้ว
ไม้สติ๊กหน่อย ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ไป
ไหนวะเนี่ย ไม่ได้
ไม่มี
ไหนเนี่ย ไม้สติ๊ก
เออเอามา
ได้
โอเค
ไม่ได้
จริงไหมเนี่ย
ที่ไหนวะเนี่ย เก็บไม่ได้อ่ะ
มันเก็บไม่ได้ของเต็มเหรอ
แหลกแหลกมันแหลก
โอเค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 
แล้วกันนะแล้วกัน โอ้
โอเคโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
ครับแสงสว่างมานะ
เยอะเกินเยอะเกินข้างข้างนอกเยอะเกิน เดี๋ยวเขาเข้าบ้านก่อน
มีเตียงนอนไหมมีขนแกะสี่อันไหม
มามา
โอเคโอเค
ไป
ขโมยอาหารกินหน่อย โอเค เออมันรับไม่ได้อ๋อมันแหลก โอเคได้แล้ว ทำให้สีสวยดีกว่า สีแดงครับต้น ต้นตำรับของเตียงนอนนะไหมครับ สีแดง
นี่
วางตรงไหนดีวะวางนี้ ปุ๊บ ปุ๊บ มา
ติดตามซอมบี้
เร็วเลยนะ
โอ้โหโคตรเยอะ
โอ้โหเฮ้ยซอมบี้ได้เนื้ออย่างเยอะเลย เรียบร้อยสถานะอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นสถานะหิวแต่ว่า
เฮ้ยจะหิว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 เนี่ย
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยสุกสองอันติดเลย
งั้นนะครับนอนเดี๋ยวติดต่อนะ
ใช่ไหมเฮ้ยสุกสองอันติดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสุกสามอัน
สี่อันแล้ว
เสียแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันสุกง่ายอย่างวะนะ คุณเกียงโซ่
เอาไม่ใช่
ร้อยตีไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแหลก
มันแหลกมันแหลก
กินยัดไปก่อน ยัดไปก่อน เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวมันหิว โคตรเยอะโคตรเยอะ
โอ้ เก็บของมัน เฮ้ยเฮ้ยได้โปเทโต้มาแล้ว
ไปไปเดี๋ยวฟาร์มต่อเดี๋ยวฟาร์มต่อฟาร์มต่อ
โอเคโอเคโอเคได้โปทาโต้มาแล้ว โอ้ย
โคตรเยอะทำไงหมดหมดวะเนี่ย
ของเยอะเลยนะตอนนั้น นอนเลยไหม
นอนไม่ได้
เออว่าลืม แจ๊ะ วัดนอนไม่ได้ โอ้มันจะหมดยังไงไม่ได้ฟาร์มยันเช้าอะบอกเลย
ผมอยู่เนี่ย ผมอยู่วันเนี้ย วะเนี่ย
โอ้สามเวลป่ะนี่
เยอะเกิน โหถ้าไม่ตัดสินใจแบบอยู่อยู่ในรูน่าจะเป็นยังไงวะเนี่ย
เออว่ะ
จริงนะ
ตอนนั้นก็เหลือหนึ่งหัวใจ งั้นก็ขอ เอออืม ไปตอนเช้าเลยละกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปละ